ก็โอเคครับ สวัสดีน้องๆหนูที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับ ก็พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ APEX CC นะครับ ก็วันนี้ก็ผมจะมาแจกทุกคนก็รู้ใช่ไหมว่าผมจะมาแจกการตั้งค่าของใครดูจากหน้าปกก็จะรู้นะครับ ใช่ปะ <laughs> ก็เป็นการตั้งค่าของไว้ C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  นะครับ ก็เป็นการตั้งค่าล่าสุดเลยนะครับ ก็แบบ แบบ เราจะมากระโดดยิงหัวแบบไว้444กันนะครับ มันจะขึ้นจริงไหมอะไรเงี้ยครับ มันขึ้นจริงไหมอะไรเงี้ยครับโอ้โห งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ การตั้งค่านะครับ ก็เข้าไปในการตั้งค่าเลยนะครับ ก็ ปรับตามพี่เลยนะครับ ก็มองแล้วรอบก็70นะครับ70ปรับเป็น70เลย แล้วก็ scope 2นะครับ scope 2ก็ปรับ scope 2ก็ไม่ใช่กล้อง red dot ครับขออภัยนะแล้วเราก็ปรับเป็น100นะครับ100กล้อง scope 2ก็ปรับเป็น80นะครับ ปรับเป็น80เลยใช่ไหมทุกคนแล้วกล้อง scope 4ก็ปรับเป็น65นะครับ โหเสียงรถโคตรดังเลยครับทุกคน แล้วก็อันนี้ก็ปรับเป็น50นะครับ50ปรับเป็น50เลยครับ50อันนี้ก็65นะครับ65 65 65นี่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ65ครับปรับตามพี่ได้เลยนะครับ แต่มันก็จะหมุนหน้าจอช้าหน่อยครับ เราไปดูในเกมกันเลยนะครับ มาถึงแล้วนะครับ โอ้ โห แต่พี่ไม่ค่อยถนัดนะการตั้งค่าแบบเนี้ยก็ มันเป็นการตั้งค่าของ YCC ล่าสุดเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูใหม่นะครับ โอ้ยอะไรวะ ไม่ไหวเลย เอ้ย โหเกิน เพราะว่าถ้าเราไม่ปรับถ้าเราปรับมองรอบไม่ถึง100มันจะสะบัดหน้าจอช้านะครับ หัวครับ หัวครับ โอ้โห เงาเงาเลยเด้อ หัวครับ เอาตัวไปก่อนครับ โอ้ย หัวครับหัวหนึ่ง ยิงไงล่ะเฮ้ย นี่ครับหัวครับโอ้โหมีตัวลอยอะทุกคน ไม่ไหวเลยไม่ไหวเลย อันนี้ก็หัวนะครับพอดูหัว1 เม็ดครับหัว1 เม็ด หัว1 เม็ดครับ โอ้มันหมอบอีกแล้วทุกคนตัวเก่าอ่ะ เนี่ยโอ้โห ยิงแม่งเลยทุกคน ชอบหมอบอีกนะ หัวครับ ปั๊บปั๊บปั๊บ หัวครับ หัวครับโอ้โห ก็มันก็ขึ้นหัวดีนะครับทุกคน หัว กระโดดไม่เป็นหัวครับ โอ้ย มันก็ขึ้นหัวดีนะครับทุกคน มันก็ใช้ดีนะแต่แค่แบบมันหมุนหน้าจอช้าเฉยไง เพราะว่าเรา ไม่ได้ปรับรอบๆแบบ100ใช่ไหมล่ะ โอ้โห เอาตัวก่อนครับวันนี้เอาตัวก่อน โอ้ยอะไรเนี่ย ส่วนใหญ่ผมจะไม่ค่อยเจอสายไฮไลท์นะครับทุกคนผมเล่นแบบนี้ หัวครับ เดี๋ยวเราต้องปรับเดี๋ยวเราลองปรับตรงนี้เป็น100นะครับทุกคนแล้วแตกต่างกันหน่อยเดี๋ยวปรับตรงนี้เป็น100เลยนะครับ เป็น100เลยเดี๋ยวเราลองมาดูกัน นะมันก็จะหมุนหน้าจอไวขึ้นนะครับ หัวครับ หัวครับ เอ้ยโอ้โหปืนมันสาย <laughs> โอเค เอาใหม่เอาใหม่ หัวครับ โอ้ย เป้งหัวหนึ่ง หัวสอง โอ้ยปืนชักแม็กโอ้โหปืนชักแม็ก พูดผิดครับเมื่อกี้ปืนชักแม็กปืนชักแม็ก หัวครับ โอ้โหแบบพอพี่ยิงได้ใช่ไหมมันชอบมีตัวหลอยอย่างเงี้ย ผิดคนละไอ้น้อง ตัวกัน โอ้โหมันไม่อยู่นิ่งให้พี่ยิงเลย ก็โอเคมันก็ขึ้นหัวดีนะครับทุกคนแล้วแต่ทุกคนจะเล่นนะแต่มันพี่ว่ามันขึ้นหัวดีอยู่นะ หัวครับ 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 โหสองกี่หัวติดแล้วครับทุกคนเมื่อกี้ มาดิ โอ้ไม่รู้จะยิงทางไหนดีเลย หัว หัวโอ้โห ก็โอเคครับก็ไปปรับใช้กันดูนะครับ ถ้าโทรศัพท์ใครแรงกว่านี้ก็ขึ้นหัวดีมากเลยครับพี่บอกเลย ก็โอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้แหละครับห้องครับ เฮ้ยอย่าเพิ่งครับพี่ลืมก็พี่ขอคนละหนึ่งไลค์ได้ไหมครับทุกคนขอคนละหนึ่งไลค์ขอคนละหนึ่งติดตามนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพี่หรือเป็นกำลังใจพี่อีกคลิปด้วยนะครับ ก็โอเคครับก็สวัสดี